เป็นแค่หมีโอ้เยาะเย้ยได้เดี๋ยวจัดให้เลย ทำซ่า <laughs> เรียบร้อย โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา ไต่แรงด้วยแพนด้านะครับผมก็จะมากู้ดาวคืนนะครับพอดีว่าผมเล่นมา เมื่อวานนี้ก็เล่นไป10ตาแบบแพ้10ตาเลยครับก็เลยแบบดาวแบบจาก40กว่าดาวอ่ะตอนนี้เหลือแค่30กว่าดาวเองครับตอนนี้ผมก็จะมากู้ดาวกับเพื่อนนะครับมีเวสแล้วก็ น้องกิจนะครับหรือว่าน้องเต้นะครับหน้าเขาเหมือนมากเลยมา เขาก็เล่นเป็นอะไรอะ คิสิกนะครับก็เป็น อันดับหนึ่งของ ประเทศนะครับ มาครับ เข้าสู่กันในเกมมันเลย รูนของแพนด้านะครับผมจะเป็นรูนเจาะเกาะ100ครับหรือว่าเพื่อนๆจะห้อยคีสัก2เม็ดก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมเอามาเป็นห้อยคี2เม็ดนะครับเพื่อแบบจะได้เพิ่มอัตราการติด critical ครับก็มาอยู่กันที่เลน Dark Slayer เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ฟอร์เรนเขาอยู่กลางนะครับก็ ตอนนี้เขายังไม่มาผมก็รออยู่ตรงนี้ก่อน เผื่อเขาจะขึ้นมาเขาน่าจะขึ้นมาแล้วนะ ใส่ skill เลยครับ ตอด แล้วเดินออกเลยตอนนี้ ตีนกรอเลยครับก็ตีนกเก็บนก เฮ้ย โดนปะเนี่ยจะโดนปะเนี่ยที่หลบหลบ โอ้ยเรียบร้อยเลย ฟิกออกมาครับ ไม่น่ารอดนะเนี่ยโอ้ต้นเกมก็เสียไปแล้ว เป็นไรครับก็ต้นเกมเรายังสู้ฟอร์เรนไม่ได้ครับเพราะว่าเราเป็นฮีโร่ late game ต้องมีของแบบ full ก่อนอ่ะ เราสามารถแบบล้วง carry เขาฝั่งเขาได้หรือว่า แบบ ยังไงอะ burst damage ทีเดียวแบบฟอร์เรนแบบเนี้ย ก็แบบสามารถทำให้ฟอร์เรนแบบเจ็บได้ มาครับต่อกันเลย skill 2ครับ ก็แพนด้าเพื่อนๆก็น่าจะเล่นเป็นกันอยู่เนาะฟอร์เรน ยืนหน้าป้อมอย่างนี้เลยผม ตอนนี้ผมก็โดนกดเลนนะครับ ตอนนี้ป่าเขาหายป่าเขาจบบนนะเนี่ย อันนี้ผมจะเข้าดีไหมเข้าไปเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ creep ก่อนไปซิลมา ตายเนี่ยแต่พยายามเคลียร์ creep ให้ได้ครับ โอเคตายอีกแล้ว โอ้โหต้นเกมแบบโดนยับเลยนะเนี่ย ไหวปะเนี่ยเราโอ้ โทษเลยเพื่อน ไม่เป็นไรครับต้นเกมเรายังแบบสู้ไม่ค่อยได้ครับเราก็พยายามเคลียร์ creep แบบพยายาม รักษาเลนเราแบบให้ ป้อมยังไม่แตกนะครับ ก็มาต่อเลยตอนนี้ซิลก็อยู่กลางครับป่าให้อยู่กลาง ขอเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ตีตีตี นี่โจ๊กเกอร์เก็บได้โอเค ก็ยังดีนะครับ ก็ <coughs> เช็คปุ่มครับเดิน เช็คเดินเปิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใกล้เวล4แล้ว นี่ฟอร์เรนก็หายอีกแล้ว ผมก็น่าจะเคลียร์ creep ก่อนก็อาจจะดักอยู่พุ่มหน้าก็ได้ครับต้องระวังนี่เข้ามาแล้ว อันนี้ ผมกิ้งพลาดนะครับไม่ได้เกาะเลย มาดิมาดิเข้ามา ปึ๊บปึ๊บฟิกเกอร์ เรียบร้อย เกือบแล้ว ดีนะผมเอาแพนด้า flicker มา พลังแฝงที่ผมใช้ผมลืมเปลี่ยนนะครับตอนนี้พลังแฝงที่ผมใช้ก็ออกเป็นเคียวเหมือนเดิมอ่ะ ก็ โอเคครับก็มาต่อกันเลยอันนี้คีล่าเวส ทีมผมก็เล่นคีล่านะครับ ส่วน น้องจิตหรือว่า พี่เต้ของเรานั่นเองก็เขาเล่นเป็น คิสิกนะครับ นึกว่าตายละโอเคไม่เป็นไร นะครับมาเคลียร์เลนต่อครับ พยายามรักษาเลนให้ดีแบบเคลียร์ creep เคลียร์ creep เติมเลนเคลียร์ creep เติมเลนนะครับ ก็ นะครับผมยังไม่ชัวร์เห็นฟอร์เรนแวบๆโอเค เขาก็ยืนกดหน้าป้อมผมเหมือนเดิมครับเหมือนเขาแบบจะรอแบบซิลมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็จะไม่ออกจากป้อมนะครับ เกมนี้ก็ต้องผมต้องยื้อ late ให้ได้นานที่สุดนะครับเพราะว่าต้องรอของก่อน แพนด้าแบบถ้ามีของนี่ก็คือแบบ ตบได้แบบทุกตัวอะ เพราะว่ามัน burst damage ทีเดียวแบบเจ็บนะแบบ แทงก็ล้มแทงได้เลยอะ ตอนนี้ฝั่งโน้นเป็นซิลฟาร์มครับซิลฟาร์มนี่เขาก็จะเก่งประมาณต้นเกมกลางเกมนะแต่ ดูจากเกมแล้วถ้าเขายังไม่เกิดถ้าเขายังกดเราไม่ได้ก็เราก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ นี่ผมเอากลางครับแต่คลิปหมดก่อน ผมจะกลับเรียนทันปะเนี่ย น่าจะกลับไม่ทันนะ เสียป้อมปะเนี่ยทันปะเนี่ย อยู่2ไหมครับอันติ ไม่โดน ตายเองนะเนี่ยไม่นะเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น พี่ออกมาครับ
No! God,
นี่มันกดสปรินวิ่งเหรอ พยายามจุกครับพยายามจุก หลบ ตายเรียบร้อย พลาดอีกแล้วตัวที่3แล้วเนี่ย ทำไงดีเพื่อนเพื่อน ก็รอของต่อไปครับ อ้าวเป็นแค่หมี ฝั่งนู้นเขาเริ่มมีปากมีเสียง ทำซ่าเดี๋ยวรู้เลย คนห้าวๆอย่างนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดน ต่อให้พิมพ์ก่อนตอนนี้ผมก็จะรอพิมพ์ท้ายเกมนะครับ ให้เขาพิมพ์ไปก่อนต้นเกม อันตีครับ เปิดดู มาดิมาดิ มาดิ เป็นแค่หมีก็ซ่าได้นะเว้ย อันนี้ กิจระวังนะระวังกิจ อันนี้กิจเขาไม่เห็นนะเนี่ย เรื่องอีกแล้วโดนนะเนี่ยนานว่าแล้วไง รอดไหมเดี๋ยวยืนค้ำให้ โอเครอดอยู่ พอเลยเขาไม่ใส่สูตรนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังแบบ ไม่ใส่ skill ไป ulti ไปนะครับเพราะว่าเขายังอยู่2อันนี้ป่า L ซ้ายเราน่าจะอันตรายมาก อยากอุ้ยดึงโดนได้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เนี่ยเขาไม่มี ulti มาเราก็เคลียร์ครับเก็บมังกรช่วยเพื่อนเดินเลนเติมเลนครับ เราต้องออกไฟครับเฮ้ยสวยนี่ได้ burst สวย2 double kill ครับ ต่อไหมฟอร์เรนฟอร์เรนไหน ซ่าหรอซ่าหรอ มาจะเจอ คิว1ตีเรียบร้อยเป็นไงล่ะ พิมพ์ดีนักเป็นไง อย่างชอบเลยอ่ะพวกที่ชอบพิมพ์แบบนี้เนี่ย โอ้เจอดึงอีกแล้วอ่ะนี่มันฟิกดูดด้วยป่ะ ulti ครับรอไฮยาเตะลำแบบใกล้จะเสร็จเราก็กด ulti ไปเลย ได้โอเคได้ไฮยาเตะก่อนตาย แต่มันไม่ขึ้น quad kill เนี่ยผมเก็บไป4เลยเพราะว่ามันเขาเกิดกันแล้ว อย่างน้อยก็ได้ triple kill มานะครับโอเค ได้นะเวทได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาแก๊กก็ได้เลเตอร์มาเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคมาครับก็มาต่อ พยายามแบบเคลียร์ creep นะครับเคลียร์ creep เคลียร์อะไรตอนนี้ เลสเตอร์ก็อยู่พุ่ม เขาน่าจะเดินไปแล้วเขาอยู่นี่ อันพุ่มเลสนะครับน่าอันตรายอันนี้อเลสเตอร์น่าจะโดนนะครับเพราะว่าเขาแหลมมาก เพื่อนเขาก็ไม่อยู่ด้วย มา คอยดูนะผมจะ พยายามแบบเก็บฟอร์เรนไม่รู้จะเก็บได้ไหมเฮ้ยอันนี้ เขามา2ครับผมยังไม่กล้าแบบ ที่จะบวกเห็นไหมครับพอเราเริ่มมีของนี้เราจะสามารถ burst พวกตัวบางๆพวก carry พวก assassin อะไรเงี้ยเราสามารถฆ่าได้เลยนะครับ แต่เราต้องเก็บ skill 2ไว้หนีด้วยนะครับ skill 2มันดีตรงที่แบบ ถ้าเราแบบกิ้งไปโดน creep หรือว่าศัตรูเราก็จะเพิ่มเกราะอันนี้กลางมีประเด็นอีกแล้วครับ นี่ ulti ไปเลยครับ อันนี้ผมกด flick ไม่ทันนะครับก็พลาดอีกแล้วโอ้โทษเลยเพื่อน เมื่อกี้ผมน่าจะกด flick นะแต่ไม่เป็นไรแต่เพื่อนยังได้อยู่ มา ขอมีของก่อนนะครับเดี๋ยว รู้กันฟอร์เรนคอยดูคอยดู นี่ เช็คพุ่มครับเช็คพุ่มเผื่อเขาแบบอยู่ในพุ่มอะไรเงี้ย อันนี้คิกซี่เขาอยู่ล่างคนเดียวต้องระวังด้วยนะเพื่อน แล้วก็เคลียร์ creep ครับเคลียร์ ว่าเรายังเปิด dark ไม่ได้นะครับเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาเกิดหมดแล้วกลัวแบบเขาจะโซนอยู่ ช่วงแบบเลน dark นะครับ เราอาจจะเจอแบบโถมทีเดียวแบบเราอาจจะตายได้ เพราะว่ามันมีแต่ตัวแบบ damage แบบ อะไรอะล็อกเฉพาะตัวครับ แจ็คดึงโจ๊ก ulti ไปครับเพียง ตีถอยมาครับ อันนี้ให้เวทเขาเข้าผมรอเข้าจังหวะที่2ครับเรียบร้อยเป็นไงล่ะ อ้าวฟอร์เรนวัดดีห้าวไม่ใช่เหรอเป็นหมีก็ซ่าได้ตี ตายเรียบร้อยโอ้ยไก่ขันอะไรตอนนี้ <coughs> ไก่ขันช่วงเช้านะครับ เคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep เคลียร์เรื่อย มาดูกันเลยเกมนี้ผมว่าน่าจะตึงแน่นอนเลยครับ เคลียร์เรื่อยๆครับเคลียร์ เดินครับพยายามเดินโซนให้เพื่อนนะครับ แล้วก็อยู่พุ่มรอดักพุ่ม เขาน่าจะเดินมานะผมว่า ผมรอ หายาอยู่บนฟอร์เรนก็น่าจะอยู่บนนะครับ อันนี้ไปเลย ไม่ได้นะเพื่อน มันมุมนั้นไม่สวยนะ เราอาจจะโดนได้นะ นี้ฮายาเขาอยู่นี่ฟอร์เรนก็หายครับผมขอเคลียร์เลนบนก่อน เคลียร์เลนบนเสร็จแล้วก็เติมเลนเลยครับ โอเคครับก็เข้าพุ่มเช็คพุ่มเดิน โซนไปเรื่อยๆครับ เดินโซนนะครับ อันนี้ฟอร์เรนเขาก็เคลียร์บนอีกแล้วผมก็มา เอ้าผมโดนจับเรียบร้อยตายเลย โอเคมาลุยกันต่อเลยครับ เมื่อกี้ผมเดินแบบ ไม่คิดว่าพุ่มบนจะเยอะขนาดนั้นนะครับเจอแก๊กดึงทีเดียวแบบทั้งอเลสเตอร์จับอะไรเงี้ย เรียบร้อยเลย มาเราก็ได้ dark กันแล้วนะครับ มาเลยฟอร์เรน ผมละหมั่นไส้ฟอร์เรนมากเลย พิมพ์ว่าผมนี้ เดี๋ยวรู้กัน มาแล้ว ผมได้เคฟเซนตินะครับ ก็เป็นดาบคินะครับ มาเอามันดิเอามันดิ โอ้พลาดว่ะเพื่อน <laughs> จะเอาเขาแต่แบบกดฟิกพลาดนะมันติดหินเลย ทุบหน่อยมาดิมาดิพิมพ์ดีนักใช่ไหมเป็นแค่หมีอย่าซ่าเป็นไงล่ะ เงียบเลยครับเงียบกริบเลยครับเขาไม่พิมพ์เลยนะครับ เฮ้ยอันนี้ผมต้องเข้าไปช่วยเพื่อนนั่นแหละให้แต่เขาเพื่อนออกมาได้อยู่โอเค เดี๋ยวผมรอซิลเขายังไม่ ulti นะครับเราอาจจะเจอแบบล็อก ulti ล็อกจับก็ได้ อันนี้ จะเข้าดีไหมมันมีตัวแบบล็อก2ตัวเลย งั้นรอ creep ก่อนครับรอ creep ชนป้อมก่อนผมจะเข้าไปนะครับ นี่เขาน่าจะถอยกันหมดแล้ว ตีป้อมครับโอ้โหดูดิป้อมแบบ จากแบบ ข้อเดียวมั้งที่เมื่อกี้ ตีไปแบบหายไปเลย เยอะมากนะ แพนด้าแบบ damage นะครับผมเล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยเอาแบบมาปิดแบบ สกอร์เลยครับแบบเอามาแบบล้วงพวก carry เขาครับเป็นฮายา นี่น่าจะมีประเด็นนะ ผมอยากกระโดดมากเลยว่ะอยากทับมา อยากโดนอยากโดน อยากโดนดึงอ่ะ นะ ปอเลนให้อยู่บนครับ อยากไฟอ่ะ เอาดีไหมเพื่อน ไม่ดีกว่านะไม่เสี่ยง แล้วก็ยังแบบ กลัวๆอยู่บ้างเราก็ต้อง save นะ ให้ผมรอเพื่อนเขาบวกกัน ฮายาน่าจะตายไหมเนี่ย เรียบร้อยฮายา นี่เขาล็อกเลยครับ
お前はもう死んでいる。
โอ้ยดูด
何？
กระโดดครับโอ้ยติดอีกแล้ว เที่ยงป้าเรียบร้อยโอเคโหลออกมาได้ฟอร์เรนเขาจะล้วงข้างหลังครับโซนข้างหลังเรา เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยฟอร์เรนเหรอ ตอนนี้ฟอร์เรนเขาเงียบไปเลยครับจากที่เขาพิมพ์แบบเก่งๆอ่ะ เดี๋ยวรู้
Twinkle, twinkle, little star.
อ่ะ ก็ รอครับรอ dark เกิดครับเรายังไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เราอาจจะพลาดได้ครับขึ้นป้อมแบบเขายังมี3คนอ่ะเขายังสามารถกันป้อมได้อยู่นะครับเราเน้นชัวร์ดีกว่าครับรอ dark อะไรเงี้ย อันนี้ให้เพื่อนแบบไปเอามังกรรอนะ เดี๋ยวผมแบบจะโซนแถวบริเวณ dark ไว้ให้ โอเค ก็เคลียร์ creep ครับให้ creep บนดันสูงๆพอเล่นอยู่กลางนะ มาเราก็มาตี dark รอเพื่อนนะครับเฮ้ยเพื่อนเขาบวกกันว่ะ ไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวนะ ผมขอตีรอก่อนนะครับ เพื่อแบบ ไหวไหมเนี่ย ไม่ได้นะ
But
เฮ้ยไม่ว่ะฟอร์เรนเข้าไป
one they fear.
เราต้องไปช่วยนะครับ
In their tongue, he is Dovahkiin,
มาครับมาครับ รอกระโดดครับ
Dragonborn.
ulti ครับ flicker เรียบร้อยเป็นไงล่ะ damage จัดจ้านเลย เป็นไงล่ะ บอกแล้วแพนด้านี่สายนี้แบบโหดมากนะครับ เอาเจอดึงอีกแล้ว ไม่เป็นไรเอาดูดฟรีดูดฟรี ยังไงล่ะ อย่ารู้อย่ารู้ จบเกมได้นะ นี่ผมขอพิมพ์หน่อยแล้วกัน พิมพ์ดีนักฟอร์เรน จุดจุดอ้าวลืมกดพิมพ์ใหม่จุดจุด เรียบร้อยมาตีป้อมครับ เจอล็อก ulti เลยครับเปี้ยง damage ผมโดนซิลไม่เป็นไรครับผมมีกอกเกิดอยู่ ตีครับตีป้อมตีป้อมเฮ้ยป้อมยิงป้อมยิง เจ็บเจ็บเจ็บเขาเกิดแล้วเพื่อนถอยมาก่อนก็ได้นะ อ้าวเวทหยุดพิมพ์เป็นแค่ฟอร์เรน <laughs> ชอบชอบชอบเลยเพื่อน <laughs> มา เขาเงียบเลยครับอันนี้ผมให้เพื่อนผมพิมพ์ไปเลยนะครับ ไงล่ะ ห้าวดีนักหิวแดกข้าวห้าวแดก เลยไหมล่ะ ตีครับ เอาเขาห้าวอีกแล้วเขาห้าวอีกแล้วเอาว่าไงว่าไง นี่ห้าวไปดิตีตายเรียบร้อยเป็นไงล่ะอย่าห้าวอย่าห้าวต้นเกมเนี่ย หนีซ่าหรอ อีอี <laughs> อย่างชอบเลย เวทพิมพ์อย่างเงี้ย เงียบ เงียบจัง
<laughs> No, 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 no.
<laughs> เงียบจังต้นเกมยังพิมพ์ว่าเราอยู่เลยไม่ใช่หรอ ไอตัวเก่งนี่อ้างอีกแล้วครับเขาอ้างอีกแล้วเขาอ้างเยอะนะเราอ่ะ เมื่อกี้เดินมาคนเดียวแบบจะ15อ้างเก่งเหลือเกิน นะครับ ตีเรียบร้อยเป็นไงล่ะรุนแรงตีหายหาย จบเกมได้เลยเนี่ยหายเรียบร้อย เป็นไงล่ะวาร์ปเลยครับวาร์ปใส่เลย เดี๋ยวไม่รอแล้วตีแล้ว รอกู <laughs> ไม่ เกมนี้ ขอดาวแล้วกันเพื่อน ชอบพิมพ์ไว้ต้นเกม เนี่ยครับเจอผู้เล่นอย่างนี้ผมจะไม่พิมพ์ตอบโต้กลับนะครับต้นเกมถ้าแบบ เรายังแบบยังแบบกดเขาไม่ได้อะถ้ากดเขาได้เราค่อยพิมพ์สวนคืนนะครับ มาอันนี้ผมก็กู้ดาวนะครับพยายามกู้ดาวให้มันได้กลับมา40กว่าดาวคืนนะครับ เวทได้ MVP ไปโอเค ทำปากดี <laughs> สวยเวทสวย
โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พอดีว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ซีเรียสกันเนาะ ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ